นี่นะ
แกะสีได้
อุ้ยสีสวยอุ้ยเชียร์ต้นที่ 9เลข9เด็ดค่ะ
สวยเลย
ทุกคนดูนะคะ
ใบ คล้ายๆซุปเปอร์บัม
โอ
คล้ายๆเงินหนาอย่างเงี้ยค่ะ
้ โอ้ราคาดีค่ะ
ใบแข็งมากเลย
ป้า
เป็นดำแดง
โอ้
มีฝักสองฝักค่ะ
ค่ะฝักสองฝักเหมือนกัน
อันนี้ฟอร์มใบสวยมาก
ใช่ผิว สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟินนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านพี่เหมียวนะคะ ฝนจะพามาจัดโปรเหมาโต๊ะกันไปเลยวันนี้ ที่ร้านพี่เหมียวกันเลย พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอเหมาโต๊ะเนี่ยมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าแยกต้นได้เนาะ
แยกต้นได้ค่ะ พอดีที่มันเต็ม
<laughs> ที่เต็มที่เต็ม มา นี่รอแล้วนอแล้ว น้องที่หนึ่งน้องที่หนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นด่างสามสีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งยังไม่เริ่มกัดสีดี
ค่ะค่ะ
จะเข้าสีขาวก่อนแต่ว่าด่างทุกใบค่ะ
อือหือ จ้ะ ฟอร์มนี้เลย
อันนี้ถ้าขายต้นเดียวๆ ราคาเดิมเหมือนกัน
ละ
1,990 บาท
อ๋อหมายถึงว่าทั้งโต๊ะนี้ที่เห็นเนี่ย
ใช่
1,990 บาททุกต้น
ทุกต้น
อ้าว
เอาเลขสวยๆ ตีว่า 2,000
1990นั่นแหละปะเนาะ
990
ถ้างั้นมาเปิดต้นที่หนึ่งนี่นะ อารมณ์นี้เลยค่ะ ไม้สี่ใบกับหนึ่งหลอดนะ ยอดใหม่มาแล้วค่ะ อันนี้ต้นที่สอง
ต้นที่สองก็จะเป็นดำแดง
นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะ
ใบยาวๆพลิ้วๆค่ะ
ค่ะ อันนี้ต้นที่สองนะจ๊ะ
ต้นที่สามก็จะกระถางใหญ่นิดนึง
ต้นที่สาม ค่ะ
12 นิ้ว
ใหญ่จริง
เพิ่งเข้าชมพูแต่ว่าด่างทุกใบเลยนะคะ
ค่ะนี่
ด่างประมาณนี้
ใบเก่า จ้ะ ต้นที่สาม ต้นที่สี่
ต้นที่สี่ก็ดำแดงเหมือนกัน
จ้ะ โอ้ สวยพี่เหมียว นี่ยอดไม้ จ้า
อันนี้ต้นที่ห้า
ต้นที่ห้า
ต้นที่ห้านี่ฟอร์มสวยแต่ต้องลุ้นสีนิดนึง
ค่ะ อือหือ นี่นะ ฟอร์มสวย ฟอร์มสวย
อันนี้ต้นที่หกต้นที่หกก็จะด่างสีชมพูพีชนิดนึงนะคะ
ต้นที่หก ค่ะ
ราคาเดียวกันค่ะ
ต้นที่หกนะจ๊ะ มาต้นที่เจ็ด
ต้นที่เจ็ดก็ลายตามนี้เลย เริ่มกัดสีชมพูมาหน่อยนึงแล้ว มีดอกแล้ว
โอ้ยมีดอกมาแล้วนี่
ฟอร์มสวยค่ะต้นที่เจ็ด
ค่ะต้นที่เจ็ด
ต้นที่แปดก็อย่างนี้ค่ะ
หลอดก็มาอีกเหมือนเดิม
อันนี้ต้อง ทรงสวยค่ะ
นี่จ้ะ ทรงสวยนะ
ฟอร์มสวย ต้นที่เก้าก็เข้าสีชมพูม่วงๆนะคะแต่อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ
นี่ค่ะ
ต้นที่เก้าเนี่ย
ไม้หนอ นี่นะ
แกะสีได้
อุ้ยสีสวย อุ้ยเชียร์ต้นที่เก้าเลขเก้าเด็ดค่ะ
สวยเลย
ต้นที่เก้า
ต้นที่10ก็ ด่างชมพูเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวนะ
ใบเลี้ยงค่ะ แต่ว่าตอนนี้นี่คืออันนี้มันเป็นยอดใหม่สียังไม่เข้าค่ะ
จ้ะ
ต้นที่10
ต้นที่10จ้า
ต้นที่11ก็ด่างฮาร์ฟอย่างนี้เลย
อ๋อค่ะ นี่นะ11ฟอร์มสวย
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ออกดำๆ
นะ
ต้นที่12
12นี่ค่ะชมพูเลยนะ12
13นี่ก็สวยนะคะ
อ่ะ ว้าว
สีเริ่มจะเข้าชมพูใบใหม่ก็ด่าง
ค่ะ ใหม่13
14จะเป็นด่าง
14
เนี่ยค่ะ ออกชมพูแต่ว่าไม่เข้มจัดต้องรอดูสีอีกที
ค่ะอุ้ยแต่ใบล่างครบทุกใบเลยเนาะไม้แข็งแรง
ใช่ เปลี่ยนกระถางได้เลย
โอเค ใช่
15
15อุ้ยใบใหม่งามเลยอะ15จ้า นี่
16ก็เป็นด่างลายพรางค่ะ
ด่างลายพราง ไม้แปลกไม้แปลกต้นนี้17 17นี่นะขอบชมพูมาแล้วสวยๆจ้ะ
17จะเป็นใบกว้างๆ
นี่18
18นี่ทั้งสวยทั้งใหญ่เลยค่ะ
ต้นใหญ่มากกระถางใหญ่จริงใหญ่ใหญ่กว่าทุกอัน
ราคาเดียวกันนะคะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน
อันนี้ยอดใหม่ ต้นที่18ทีนี้มา
ต้นที่
พี่เหมียวมีกี่ต้นนะ
มี20ต้นค่ะที่แล้วมี 19
19กับ 20 19กับ20นี่เป็น
เป็นไม้ดำอะค่ะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วมีฝักแล้ว
ไม้ดำไม้ดำ ใช่ไหม
19อันนี้ขอ 3,000
3,000ต้นนี้คือสายพันธุ์อะไรพี่เหมียวทำไมมัน
อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นพวกลูกผสมเงินหนา
จะโชคก็ไม่โชคจะเงินหนาก็ไม่หนาหายากอะเนี่ยไม้เนาะ
จะเป็นไม้ดำ
เนี่ย พี่ทุกคนดูนะคะ
ทรงใบ คล้ายๆซุปเปอร์บัม
โอ
คล้ายๆเงินหนาอย่างเงี้ยค่ะ
้ โอ้ราคาดีค่ะ
ใบแข็งมากเลย
ค่ะ3,000นี่รวมส่งแล้วอย่างพี่เหมียว
3,000ให้รวมส่งไปแล้วกันนะคะ
เนี่ย อ้าวนั่นเห็นไหมแถมไปอีก2ดอกนะคะ
อันนี้ก็ เป็นไม้
ดำสนิท
สวยเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขอ 3,500
3,500เพราะว่า
เป็นดำแดง
โอ้
มีฝัก2ฝักค่ะ
ค่ะฝักสองฝักเหมือนกัน
อันนี้ฟอร์มใบสวยมาก
ใช่ผิวผสมอะไรกับอะไรมาพี่เหมียว พี่เหมียวบอกไม่ถามได้ไหมไม่ถามได้ไหม
คิดว่ามันน่าจะเป็นพวกแบ็คดากอน แต่ว่าไม่รู้ก็ผสมกับอะไรมา
<laughs> แต่สวยแหละสวยแหละความแปลกของสองต้นนี้นะ
แต่เข้าด่างแดงแหละ คือตอนเล็กๆเขาเป็นชมพูฮาร์ปมาเลยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยออกดำแล้วเพิ่งมาใบท้ายๆเนี่ย เริ่มเข้าสีแล้ว
อ๋อ
กับสีแดงแต่ตอนเล็กๆเนี่ยเขาเป็นชมพู
เอาสวยจริง ค่ะ
ฮาร์ปมาเลยค่ะ
เอาแล้วทีนี้ทีเด็ดของการนี้คือจะมี
ลอก
ดำสอง
ใช่ดำสอง
แล้วก็จะมีน้องๆอีก 18 ต้น
ดำฟอร์ม 8
อ่ะ
รวมกันนี่เหมารอบที่แล้ว
จ้ะ
คิด30,000 19ต้นรอบนี้ขออีก3,000เป็น33,000
33,000
รวมส่ง
20ต้น
20 ต้น
รอบนี้ โอ้โห ทุกคน
แต่ถ้าไม่ชอบต้นไหน ถ้าเหมาอ่ะไม่ชอบต้นไหนบอกได้นะคะ
อ่ะ อันนี้คือกติกาของการเหมานะคะ ทุกคนตั้งใจฟัง
ถ้าเหมาเดี๋ยว
อ่ะ
ถ้าไม่ชอบต้นไหนก็บอกได้ เดี๋ยวเอาต้นที่ สวยเท่าเทียมกันหรือสวยกว่า แทนไปให้
ได้ได้โอเค พี่เหมียวใจดีมากเลยอะทุกคน 20 ต้นเหมาเหมา
ค่ะ ถ้าเหมาก็ มีแถมให้ด้วย
<laughs> เลิศโอเค พี่เหมียว พี่เหมียวแจ้งพิกัดสวน
พิกัดสวนอยู่ตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนค่ะ
ค่ะ ที่โคราชบ้านเรา
ใช่ค่ะ
จ้ะแล้วก็เบอร์โทร
เบอร์โทร 0958823976 ค่ะ
add ไลน์ได้
add ไลน์ได้เลยค่ะ
add ไลน์มาคุยกับพี่เหมียวเลยนะคะ วันนี้จัดโปรเด็ดดวงให้เลย
ค่ะ หรือจะเข้ามาชมที่สวนก็ได้ค่ะมีอีกหลายต้นให้เลือกแต่ว่าบางต้นเล็กไปใหญ่ไปส่งยากก็เลยยังไม่ได้มาทำโปรโมชั่นค่ะ
ค่ะ อื
ก็เลยทยอยเอาไซส์กำลังพอดีส่งได้
ม โอเคค่ะพี่เหมียววันนี้ขอบคุณพี่เหมียวนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ